นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูนะคะ วันนี้ก่อนจะถึงก่อนที่เราจะมาเข้าบทการเรียนกันเนาะ สงสัยไหมเอ่ยว่าครูเอาดอกไม้มาทำไม
ถ้าสวยหรือเปล่าก็เอามาเล่นค่ะ
ไม่ใช่มั้งคะ เก่งมากกีตาร์
ได้เธอนี่
แล้วคิดว่าครูสอนเรื่องอะไรคะดอกไม้เนี่ย ก็คือหัวข้อที่จะเรียนเรื่องอะไร
สีหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เรื่องอร่อยเรื่องโครงสร้างของดอก
อุ้ยเก่งมากค่ะตบมือให้เพื่อนแล้ว อ่า นักเรียนรู้ไหมว่าโครงสร้างของดอกมีอะไรบ้าง ให้ยกตัวอย่างคนละตัวอย่างค่ะ
ไปค่ะ โครงสร้างของดอกเด็กหญิงอดิศร
โครงสร้างของ โครงสร้างของดอกลูกจูนิดนึงจูนิดนึง
เกสรค่ะ เอา
ใช่กลีบเลี้ยงใช่ อะไรคะยกตัวอย่างเร็ว ติ๊กตอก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 
ตัวผู้เกสรตัวเมีย
เพื่อนเอาไปแล้วค่ะ อะไรเอ่ย
เลี้ยวค่ะ
นิ้วนิ้วคืออะไรลูก นิ้วคืออะไรคะ
กีบเลี้ยง
เขาเรียกกลีบเลี้ยงค่ะ
รังไข่ก็ได้ค่ะ
นิ้วนี่ภาษาอะไรคะ
รังไข่เพื่อนตอบรังไข่ค่ะ
รังไข่ รังไข่นี้อยู่ในอะไรเอ่ย อยู่ในเกสรตัวเมียไหมลูก
ค่ะ
ใช่ไหมเพื่อนตอบไปแล้ว
เอ้ามันก็คือรังไข่ เอาคุณครูคะ
อ่า เราก็มาถึงบทเรียนกันจริงๆแล้วเนาะอ่ะ สำหรับโครงสร้างของดอกนะคะ ก็จะมีสี่ ส่วนประกอบหลักๆ ก็จะมีอยู่สี่อย่างนะคะ อันแรกก็คือกลีบเลี้ยงกลีบเลี้ยงเนาะอ่ะกล้วยไทยว่าไหนเอ่ยเป็นกลีบเลี้ยง อันนี้สีเขียว ใช่เก่งมากเลยค่ะกลีบเลี้ยงนะคะ ก็จะแบบทำหน้าที่ห่อหุ้มป้องกันอันตราย ที่จะเกิดใน ดอกภายในนะคะ ส่วนมากกลีบเลี้ยงมักเป็นสีเขียวนะ แล้วเราจะเรียกพวงนี้ว่า เคลิกจำไว้นะคะ เคลิก ใช่ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นกลีบดอกกลีบดอกอ่ะตัวไหนเอ่ยกลีบดอกทายสิ เก่งมากค่ะ สำหรับกลีบดอกนะคะมันก็จะมีสีสันต่างๆ สวยงามเห็นไหม มันก็จะแตกต่างกันเนาะตัวนี้เป็นสี ใช่นี่ล่ะ
สีม่วง
ใช่ค่ะ แล้ว แล้วกลีบดอกนะคะ มันมักจะมีรสชาติหวาน แล้วเราก็จะเรียก
น่าชิมดูสิ
ชิมไหมเอ่ย <laughs> กลีบดอกนะคะเราก็จะเรียกพวงนี้ว่า คอโรล่า คอโรล่า
เอาเต็มไหม
ไม่ค่ะ ไม่ใช่ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นเกสรตัวผู้ เกสรตัวผู้นี้มันจะเป็นส่วนที่สำคัญมาก
เกสรตัวผู้ไม่เหมือนเกสร
ไม่เหมือนค่ะแค่ชื่อมันก็แตกต่างกันแล้วนะคะกีตาร์หน้าที่ก็จะแตกต่างด้วยโอเคนะคะอ่า
อันนี้คุณครูน่ารักนะคะ
เอ้ยพูดดีพูดดี
คุณครูดัดผมด้วย คุณครูคุณครูมีแฟนยังคะ
ไม่มีค่ะ
คุณครูอายุเท่าไหร่คะ
เราไม่ถามเรื่องอายุกันนะคะนักเรียนเรามาเรียนกันดีกว่าเนาะเราไม่นอกเรื่องนะ
สองค่ะสอง
อ่าเกสรตัวผู้นะคะ เกสรตัวผู้นี้ก็จะเจริญมาจากเนื้อเยื่อส่วนปลายนะคะแล้วก็จะเป็นส่วนสำคัญต่อการสืบพันธุ์ระบบสืบพันธุ์เนาะเกสรตัวผู้ก็จะมีส่วนประกอบด้วยอีกคืออับเรนู แล้วก็ก้านอับเรนู เราจะเรียกวงของมันว่า แอนดรีเซียมแอนดรีเซียมโอเคนะคะจำไว้นะว่ามีวงอะไรบ้างเดี๋ยวคุณครูจะถาม อ่านถูกค่ะนักเรียน อ่าต่อไปก็จะเป็นเกสรตัวเมียนะคะ เกสรตัวเมียก็จะเป็นที่อยู่เป็นส่วนที่อยู่ข้างในลึกสุดในดอกไม้ มันจะเปลี่ยนแปลงมามาจากใบ จะทำหน้าที่ส่วนสำคัญในการสืบพันธุ์เนาะแล้วเกสรตัวเมียเนี่ยก็จะแบบมีส่วนที่ละเอียดก็คือจะเป็นยอดเกสรตัวเมียรังไข่แล้วก็ก้านเกสร เราจะเรียกวงนี้ว่า อะไรอะจีนิเซียมเราเรียกวงนี้ว่าจีนิเซียมอันแรกคืออะไรนะวงของก้านกลีบดอกเอ้ยกลีบเลี้ยง อะไรเอ่ยเคลิก กลีบดอกล่ะ
คอโรล่าค่ะ
เก่งมากเกสรตัวเมียล่ะคะ เกสรตัวเมียล่ะคะ เย่ใช่ค่ะดีมากแล้วเกสรตัวผู้ล่ะเอ่ยจำได้ไหมอะไรเอ่ย เอาคิดติ๊กตอกติ๊กตอกแอนอะไรคะแอนอะไรคะแอนดรีเซียมนะเก่งมากค่ะเราก็จะมาถึงการแบ่งส่วนประกอบการแบ่งประเภทของดอกนะคะเราก็จะแบ่งเป็นสี่ประเภทใหญ่ๆก็คือดอกสมบูรณ์เพศดอกสมบูรณ์เพศนี่นะคะมันจะมีเป็นดอกที่มีวงครบทั้งสี่วงที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้ก็จะมีเคลิกจีนิเซียม แอนดรีเซียมแล้วก็ คอโรล่า ส่วนประเภทที่สองก็เป็นดอกสม ดอกสมบูรณ์เพศก็จะมีทั้ง ไม่ดอก อาจารย์พูดผิด ดอกจะมีดอกสมบูรณ์ดอกสมบูรณ์ดอกหนึ่งจะมีครบสี่วง ดอกสมบูรณ์เพศคือมีทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมีย ส่วนประเภทที่สามก็จะเป็น ดอกเดี่ยว ดอกเดี่ยวเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าดอกเดี่ยวก็คือ ในหนึ่งก้านจะมีแค่ดอกเดียว มันก็จะมีพวกดอกบั ว่าพวกกุหลาบที่เป็นดอกเดี่ยวนะคะ ต่อไปก็จะเป็นดอกช่อ ดอกช่อในหนึ่งก้านจะมีหลาย ๆ ดอกรวมกัน อ่ะครูมาทวนความจำบ้างดีกว่า ดอกดอกสมบูรณ์มีอะไรบ้างคะ ดอกสมบูรณ์มีวงกี่วงคะ
สี่วง
มีอะไรบ้างเอ่ย
กลีบเลี้ยงค่ะ
อะไรอีก เคลิกก็คือกลีบเลี้ยงค่ะ
คอล่า
ใช่เขาไล่ของอะไรคะ
เซียม
เขาไล่เนี่ยไม่คุณถามก่อนเขาไล่นี่ของอะไรคะ
กลีบดอกค่ะ
เก่งมากค่ะ อะไรอีกเอ่ย
เจเนเซียมค่ะ
ของอะไรเอ่ย เจเนเซียมของ
เกสรตัวเมียค่ะ
แอนเนเซียม อ่า เก่งมากค่ะ เป็นยังไงเอ่ย เข้าใจหรือยัง
เข้าใจค่ะ
มีอะไรสงสัยไหมคะ
สงสัยว่าครูเอากระดานมาทำไมคะครูแต่ไม่วาดอะไรเลย
อ๋อ
ครูรู้อยากให้
ไม่เป็นไรค่ะ
อาจารย์คะหนูขอวาดรูปหน้าอาจารย์ได้ไหมคะ
อ่า วาดให้เหมือนนะคะ
วันนี้นะ
ไม่เหมือนนี่อาจารย์หักคะแนนนะคะ
วันนี้หน้าอาจารย์จะเป็นอย่างนี้ เป็นประมาณเนี้ย เป็นแบน
อะไรลูก
หน้าม้า
หน้ามา ที่พร้อมหน้ามานะคะ ทำไมตาไม่เหมือนกันล่ะคะนักเรียน วาดรูปคุณครูค่ะ เอาเอาเสร็จยังคะอ่ะ เดี๋ยว
สวยมากเลย
เดี๋ยวมันเกี่ยวกับการเรียนไหมเอ่ย
ไม่เกี่ยวค่ะ
เกี่ยว การเรียนหนูสนใจแบบนี้ไหมคะ
สวยมากจะกินดอกไม้แล้วค่ะ
อ่า
อร่อยไหมครู อาจารย์ครูว่าไม่สอน อาจารย์มีอะไรจะสอนหนูไหมคะ
อ่ะครูก็ฝากนะคะ อย่าลืมไปทบทวนกันนะ เพราะว่ากลางภาคอาจารย์ก็จะออกเรื่องนี้นะคะอ่ะวันนี้ก็ไว้แค่นี้ค่ะ
ค่ะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ